สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเกมจีบสาวลาร่าครอฟนะครับเดี๋ยวเราจะไปจีบเธอในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผม JOETHz ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOETHz 18นะครับสำหรับช่องนี้ก็จะมีเฉพาะเกมจีบสาวเพียวๆเลยนะครับและส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปเกมจีบสาวออกมาเยอะๆนะครับก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับพอกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับนี่ก็จะมี donate สนับสนุนช่องนี้แหละนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดรายได้ที่ YouTube นะครับทุกคนนะก็ฝาก donate กันด้วยแล้วกันนะครับนี่มีอยู่3แบบนะครับที่ donate นะนี่ก็จะมีประชาชนนามิแม่เล้าครับทุกคนนะเป็นหมายเลข18นะครับแล้วก็เป็นยศเจ้าสัวนะครับนี่เป็นโรบินเลยนะครับสวยสุดจัดนะครับนี่แล้วก็ถ้าใคร donate แล้วนะครับก็จะสามารถดูภาพที่ผมวาดได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นภาพแบบแนวการ์ตูนแบบนี้แหละนะก็เป็นภาพสวยๆนะครับที่ผมวาดไว้นะครับนี่แล้วก็จะมีวิธี donate ด้วยนะครับผ่านแอป True Money Wallet ได้เลยนะครับทุกคนนะง่ายๆนะครับก็จะมีวิธี donate อยู่เนาะนี่เลยครับเนี่ยจะเป็นภาพ demo นะครับแล้วก็ภาพพวกนี้ก็จะเป็นภาพที่ลงสีแล้วสวยๆนะครับก็จะมีภาพออกมาเรื่อยๆเพื่อขอบคุณทุกคนที่ donate กันเข้ามานั่นเองครับก็ฝาก donate ให้ด้วยละกันนะครับตอนนี้มี 21 คนนะครับที่ donate มา <laughs> อยากจะให้เยอะกว่านี้นะครับจะได้มีกำลังใจในการนำคลิปออกมาเยอะๆนะครับฝากด้วยละกันนะครับ ตัวละครนะครับจะมีอยู่3ตัวหลักๆนะครับก็จะมีลาล่าล็อบเฮ้ยไม่ใช่นี่ลาล่าคอป <laughs> นางเอกนะคนโตๆเมื่อกี้แหละนะแล้วก็เรานะครับเราจะเป็นผู้ช่วย ให้เธอนะครับเหมือนเป็นผู้ช่วยขี้ข้าเธอแหละพูดง่ายๆนะครับแต่เราจะมีความสัมพันธ์กับเธอนั่นเองครับแบบว่า รักแท้แพ้ใกล้ชิดอะไรเงี้ยเราอยู่กับเธอมากก็ชอบกันอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็จะมีตัวร้ายครับชื่อเจเน็ตนะในเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะครับนี่อันนี้ก็คือเรานะกำลังบ่นอยู่โอ้ยชีวิตน่าเบื่อจริงๆเลยวันนี้นะ เจ้าของบ้านก็ มาอ๋อนี่ไงพระเอกมันไม่มีตังค์เนาะแล้วก็เจ้าของบ้านก็ <laughs> อยากจะได้ตังค์กับมันนะครับมี หนังสือพิมพ์มานะครับหนังสือพิมพ์เพิ่งมาถึง คุณจะเห็นหน้าจอเป็นระยะระยะเหรอคืออะไรวะอันนี้ก็คือการแนะนำของเกมนะ อ๋อเขาบอกว่าอย่าลังเลในการสำรวจแมปนี้เองครับนี่ไงก็คือการสำรวจนี่เนาะ คุณหยิบหนังสือพิมพ์แล้วนั่งบนเก้าอี้ตัวโปรดหุยอะไรวะเนี่ยเห็นภาพแรกสวยๆใครไม่รู้ เปิดมาหน้า3เลยนะเจอสาวน้อยที่กำลัง ร้องเพลงร้อนแรงอยู่ก็ไม่มีอะไรนะ หมายเหตุว่า อ๋อนี่ก็คือ อะไรวะเนี่ยหมายเหตุสำหรับนักพัฒนาจำไว้ว่านี่คือปี199อ๋อ เขาบอกว่าให้เราจำไว้ว่าอันนี้ก็คืออดีตนะก็คือปี1997นะครับทุกคนนะสาวๆก็จะแต่งตัวแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะ โอ้ พระเอกบอกว่า <laughs> อยากจะให้เธอถอดออกมานะครับ เพื่อที่จะได้สัมผัสตัวของเธอบ้าไปแล้ว อ๋อ เธอคนนี้ชื่อลูซี่นะครับ เป็นสาวอังกฤษนะ เธอสวยมากในชุดนอนของเธอ พระเอกก็ กำลังละเมอเพ้อพบกับสาวอยู่นั่นเองครับ นี่แหละ และหลังจากนั้นครับ พระเอกก็ น่าจะสไลด์หนอนนะครับ โอ้คุณว้าช่วยเกมบ้าอะไรวะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ดีๆ ลอร่า เธอมาไงเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่สิ เราเจอภาพของเธอว่ะ นักโบราณคดีชาวอังกฤษ บริจาคโบราณวัตถุที่สูญหาย ให้แก่พิพิธภัณฑ์ เธอโตมากๆเลย ฉันไม่ได้สนใจไอ้นี่เลย <laughs> ไอ้นี่มีมูลค่า 36 ล้านเลยเหรอเนี่ย โอ้ สุดๆไปเลยนะเนี่ย เธอน่าจะเป็น the best ของนักโบราณคดีเลย นี่ก็คือถ้าใครได้ดูลอร่านะ เธอก็เป็นนักโบราณคดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ เธอคือสาวน้อยตัวเล็กนะเนี่ย เธอไม่ธรรมดาจริงๆเลย ถ้าคิดถึงนักโบราณก็คงต้องคิดถึงเธอนะ ฉันจินตนาการถึงคนอายุ 50 อ๋อ เธออายุเยอะแล้วเหรอเนี่ย หรือยังไงเนี่ย แต่สาวคนนี้ฮอตสุดๆไปเลย ป้ายิงเลย เรียกดูหนังสือพิมพ์ ดำเนินการต่อใน section ชักชวนของคุณ เอานี่ละกันคืออะไรวะ อย่าบอกนะว่าพระเอกมันจะสาวเหน่ <laughs> นี่ยังดีกว่าสาวหน้าสามอีกนะเนี่ย ขออภัยด้วยนะลูซี่อ่ะ กูว่าแล้วไม่น่ารอด โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ พระเอกก็ ทำการซักแฟบใส่หน้าของ <laughs> ลอล่าในกระดาษไปครับคุณมาช่วย จนกระดาษเหนียวเลยทีเดียวเชียวนะครับเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้พระเอกกำลังละเมออยู่นะเนี่ย โอ้ย ก็ ไม่มีอะไรนะ นี่ไง แต่หลังนี้นะครับ อ่านหนังสือเสร็จปรากฏว่าปาฏิหาริย์ย่อมเกิดขึ้น 3 สัปดาห์ต่อมา คุณกำลังนั่งอยู่บนรถจี๊ป กับคนอื่นๆ และก็กำลังเดินทางไปที่เม็กซิโกเลยเหรอเนี่ย โอ้ มันเจ๋งมาก ฉันถูกคัดเลือกมาที่เม็กซิโก มันเจ๋งสุดๆ เป็นสัญญาณที่ดีที่จะทำให้ฉันมีรายได้ แล้วก็มีรายได้จากเปอร์เซ็นต์จากการสมบัติ ก็คือถ้าได้สมบัติมาแล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเองครับ อุ้ย โบราณ ไอ้ของโบราณพวกนี้มันต้องมีมูลค่ามากแน่นอนเลย ฉันอธิบายไม่ได้เลยเนี่ยว่างานของฉันจะสุดยอดมากแค่ไหน ไซต์งานของฉันอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ ครอป ลอล่าครอปนะ นี่ ลอล่าคราฟ ลอล่าครอปนี่แหละนะ เธอมีชื่อเสียงมาก 99% ของเธอนี่ เธอน่าจะเจอสมบัติแล้วนะ นี่ เฮลิคอปเตอร์ผ่านไป นี่ เฮลิคอปเตอร์ผ่านไปนะ อ๋อ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จุดพบสมบัตินั่นเองครับ มันเป็นหลุมบ่ออะไรสักอย่าง คุณมาถึงที่นี่ และมีการกางเต็นท์อยู่แล้วบางส่วน เฮ้ย <laughs> น่าสนุกดีว่ะเกมนี้ คนขับรถจิ๊บ <laughs> นี่ เอาล่ะ เรามาถึงแล้ว ผมก็จะไม่ได้อ่านทุกคำนะทุกคนนะ ก็คือถ้าอ่านทุกคำมันจะนานไปแล้วก็ดูน่าเบื่อกันไปนะ เราก็จะดูแบบลวกๆแล้วก็สรุปมานะ คุณขนกระเป๋าลงไป ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะมาอยู่ที่นี่นะ ไปพบหัวหน้าคณะสำรวจกันเถอะ นี่ เราจะได้เจอกับลอร่าคอปครั้งแรกแล้วนะเนี่ย อ๋อ ดูเหมือนว่าเธอจะอยู่ในนี้นะ เธอก็มาเหมือนกันนะครับ แต่เธอเดินทางมาด้วยเฮลิคอปเตอร์นั่นเองครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ไงเจอเธอแล้ว โอ้โห เธอไม่กลัวดำเลยนะเนี่ย
So you are the new help.
<laughs> เฮ้ย
Unload these crates and bring them over to the camp.
มีเสียงด้วยเหรอ เสียงด้วยเหรอ ผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะ เสียงเหรอ เสียงไว้นี่ไง ไม่เอาดีกว่าเนาะ เสียงไว้เนาะ เอาแต่เสียงตัวเธอแล้วกันนะ เซฟไว้ก่อน เผื่อมันบั๊กอะไรต่างๆ เมื่อสับสนกับน้ำเสียงของเธอ แล้วฉันก็ตรงไปหาเธอ อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมเปิด ผมทำผิด ผมไปมิวเสียงหมดเลยว่ะ ก็คือปิดแค่เสียงพูดเนาะ เสียงเพลงกับเสียงเอฟเฟกต์ก็เปิดต่อไป นี่ไงมีเสียงนกกาเลยนะครับ นี่รีบออกไปทำงานซะ จ้องมองอีกสักนิด อ่ะ จ้องมองก่อน <laughs> อ๋อ จ้องมองได้ด้วยเหรอ แล้วคุณหยุดมองอะไรอยู่เนี่ย คุณจะทำอะไร รีบออกไป ถ้างั้นคุณเละแน่ แล้วก็กลายเป็นซอมบี้ อ๋อ เธอด่าเรา <laughs> เธอบอกให้เราไปทำงานเองครับ งานแห่งนี้น่าตื่นเต้นมาก ฉันยังตกใจอยู่ว่า ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ลาล่านี่ เธอคือนักสำรวจที่ดีมาก นี่ แล้วก็คำพูดแปลกๆของใครบางคน โอเค โอเค นี่ไง อันนี้ก็คือเหมือนเรากำลังคุยกับคนแถวนี้อยู่นะครับ ให้ตายเถอะที่นี่มันหนาวมากนะ นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่พ่อบ้านคนนั้นคิดเช่นกันเหรอ นะ เราไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนนะ โอเค ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะตอนนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสูททำงานสีขาวอ่ะ คือยังไงวะ มีคนมาแล้วนี่ไง มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นนี่ไง เราก็จะไปดูนะครับ แล้วเราก็ไปเบียดดูกับเขาว่าเกิดอะไรขึ้น คุณมองข้ามไหลแล้วเจอกับนักธุรกิจสาว อ๋อ นี่ไง ก็น่าจะมีตัวร้ายนะครับ เธอคนนี้น่าจะชื่อเจเน็ตนะเนี่ย นี่ไง โอ้ สุดยอดเลย อาชีพนักโบราณคดีนี่มีสาวสวยขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห ฉันมองแค่หน้าอกของเธออย่างเดียวแล้วเนี่ย คุณพระช่วย <laughs> ฉันจ้องมองอย่างไร้สาระ อ้าว อยู่ดีๆไม่แปลให้เราเฉยเลยเว้ยทุกคน <laughs> ขณะที่คนแปลกหน้าดูลาล่าอยู่ โอ้ย ฉันบอกว่าคนนี้มันแจ่มกว่านะเนี่ย โอเค นี่ไงถูกต้องด้วย นี่คือเจเน็ต CEO ของ โวต้าอะไรสักอย่างนะ โวต้าอีพิกาเตอร์อะไรสักอย่าง <laughs> ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะ นี่โอ้ใช่แล้วมันประหลาดใจมาก นี่ไง เจเน็ตโวต้าถูกด้วยอ่านถูกด้วยเว้ยกู <laughs> และคุณสั่งอุปกรณ์และอาหารมากมายที่ได้รับอนุมัติก่อนหน้านี้เหตุใดเรา จึงลง นามด้วยข้อตกลงนี้แล้วคุณเพิกเฉยต่อมันอ๋อ อีเจ๊คนนี้น่าจะเป็นเหมือนคนให้ทุนของลอล่านี่ไงถูกต้องแล้ว คนที่ให้ทุนลอล่ามาสำรวจนี่เองครับพูดง่ายๆเนาะนี่และเธอก็เป็นคนออกเงินอย่างเดียวพูดง่ายๆนะและลอล่าก็ลงแรงหานี่เองครับเพื่อที่จะเจอพบโบราณของโบราณเนาะอะไรอย่างงี้เนาะ ทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบนะเนี่ยที่สัญญาไว้โอเค นี่ไง ลอล่าหันไปทางกลุ่มและรวมตัว กับคนรอบๆนี่อ๋อเธอหันมาคุยกับพวกเราเองครับโอ้โห แต่งตัวสุดยอดมากเลยนะเนี่ย <laughs> เอาล่ะทุกคนไม่มีเวลายืนเฉยๆแล้วอย่ามัวแต่มองแตงโมของฉันอยู่บ่ายวันนี้เราจะทำงานกันแล้วนะรีบจัดเต็นท์และเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเราจะกลับไปไม่ใช่ดิเราจะไป ถ้าเจออะไรให้กลับมาหาให้รายงานต่อฉันนะโอเคและหลังจากนั้นเราก็เข้ามาหยิบกระเป๋าเป้นะครับเพื่อที่จะออกไป ลุยด้านนอกนั่นเองครับนี่เราเดินไปยัง หญ้าเรียบๆไม่ค่อยมีอะไรเลยแล้วเราก็ มาตั้งแคมป์นั่นเองครับนี่อย่างไรก็ตามคุณถือว่าภารกิจนี้สำเร็จแล้วมองไปรอบๆสักพักเจอกล่องใหญ่ๆอยู่ด้วยเฮ้ยลอร่ามีป้ายติดอยู่เหลือนั่นคืออะไรวะ เวลาจะเจอกล่องนี่นะดูก่อนนะคืออะไรกระเป๋าเดินทางเดี๋ยวก่อนนะมีอะไรโผล่ออกมา ฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ อ๋อมันน่าจะเป็น กระเป๋าของใครบางคนนะครับแล้วก็เจอรูปภาพด้วย ทุกคนครับตอนนี้เราเจอรูป ความลับเขาว่าอย่างนั้นนะครับเป็น secret ของเกมแสดงว่ามันจะแจกรูปแบบนี้ให้เราเรื่อยๆนะครับเนี่ยโอ้โห เป็น best friend ของใครบางคนนะเนี่ยอันนี้ลอล่าเหรอหน้าตาไม่คุ้นเลยว่ะ โอ้โหนี่มันสุดยอดมากเลยนะเนี่ยโอ้ใช่ด้วยรูปลอล่านะครับแล้วก็เพื่อนของเธอนะคิดว่าฉันควรจะเก็บมันไว้เพื่อสะสมเหรออันนี้คืออะไรเนี่ยในหญ้าเนี่ย เฮ้ยคืออะไรวะ <laughs> อย่าบอกนะว่าเธอกำลัง <laughs> โอ้โหนี่ดูได้อยู่โอ้โหดูเหมือนว่าเธอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เนี่ย นี่ลอล่ากำลังประสบปัญหาในการดึงกางเกงในอ่ะ <laughs> อ๋อกางเกงเข้าสู่ตัวของเธอเนื่องจากตัวของเธอแน่นเกินไปแล้วเนี่ยอ้าว แล้วเราก็ไปเหยียบไม้นะครับจนเธอหันมามอง <laughs> เอาแล้วเธอก็ไม่เห็นเรานะครับ คุณแอบย่องออกไปอย่างเงียบๆโดยระมัดระวังอย่างไม่ให้เธอเห็น เอ้า มีการจ่อปืนมาที่เราอ่ะ เฮ้ย เธอเห็นเราแล้ว ตาย ไม่เร็วมากนะไอ้เวนอ่ะสังงั้นเชียว เดี๋ยวกันนะ เธอปล่อยคุณออกจาก การยึดเกาะเดิน ไปข้างหน้าคุณแล้วออกแรงกดเหรอ เดี๋ยวนะ เอ้า ใครมายิงเราเนี่ยยังไงวะ เฮ้ย กูไม่น่าตายง่ายขนาดนั้นเนี่ย เฮ้ย ดูสิ เรามีอะไรที่นี่ ละสายตาเธอเหรอ ละสายตาจากการซุกซนของเธอ ฉันกำลังมองหาใบหน้าใหม่ที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเลย เห็นไหมว่าฉันต้องการใครสักคนที่จะคอยจับตาอยู่อย่างใกล้ชิด เธอหันปืนไปทางทุ่งหญ้า หันไปหาลอร่า อีเจคนนี้จับเราได้นะครับ และมั่นใจได้ว่าฉันจะทำให้คุ้มค่ากับเวลาของคุณเหรอ โวต้า เจเน็ตโวต้านี้นะครับ มันมาเจอเราที่กำลังแอบดูลอร่าอยู่เนาะ และมันก็จ่อปืนมาให้เรา <laughs> มาใส่เรา และมันก็ มาช่วยเราเองครับ แล้วมันก็เดินจากไปทั้งนั้นเชียว โอ้ บ้าจริงอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่ก็คือสัญลักษณ์แห่งการร่วมมือครั้งใหม่ของพวกเรานะ เอาซะงั้นเชียว <laughs> แล้วเธอก็เดินส่ายสะโพกไป โอ้โห ฉันยังตกตะลึงอยู่เลยนะเนี่ย มันเกิดบ้าอะไรกันเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นไม่มีสติเลยเหรอ <laughs> คุณก็รีบแต่งตัวแล้วก็กลับไปที่แคมป์ให้ตายเถอะ โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ สิ่งที่เจเน็ตทำกับเราเนี่ย เธอทำลงไปได้ไง น่ากลัวสุดๆเลย เมื่อคุณไปที่แคมป์ของคุณ คุณจึงโทรหาใครบางคนเหรอ เฮ้ย คุณเห็นคาร่าวิ่งมาหาคุณจากนั้นก็หยุดอยู่ตรงหน้าของคุณ เอ้า อยู่ดีๆ เรากลับมาที่เต็นท์แล้วก็ยังงงอยู่นะว่า อีเจเน็ตโวต้ามันทำอะไรกับเรานะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ก็คืออีเจลาล่านะครับ เรียกลาล่าแล้วกันนะ ลอล่านี่ไม่ค่อยติดปากผมเท่าไหร่นะครับ <laughs> ลาล่ามันกำลังแต่งตัวในทุ่งหญ้าอยู่พระเอกมันก็เลยไปแอบดูนะครับ แต่ถ้าว่าเจออีเจโวต้าเจเน็ตเจเน็ตโวต้านะครับ จับได้นะครับ มันก็ลุมยำเรานะครับ และมันก็เดินจากไปเฉยเลย แล้วก็มันงงอยู่ในเต็นท์นะครับ และกำลังงงๆอยู่อยู่ดีๆเจ๊ลอล่านี่วิ่งมาหาเราที่เต็นท์เองครับ นี่เลย เธอก็บอกว่า เฮ้ย ฉันกำลังมองหาคุณอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วย ในภารกิจสอดแนมของฉันในวันนี้ ฮะ จริงเหรอเนี่ย หรือว่ามันเป็นฝีมือของโวต้ากันแน่นะ นี่ไงพระเอกคิดในใจนะครับ เอาล่ะเจ๋งเลย โอ้สุดยอดไปเลยครับ ภารกิจสอดแนมงั้นเหรอคืออะไร เธอก็ถอนหายใจนะครับ คุณเป็นมือใหม่จริงๆใช่ไหม คุณไม่รู้จริงๆเลย ฉันอยากจะให้คุณไปสำรวจพื้นที่ พอเข้าใจนะแล้วก็วางแผนแล้วก็ ใช้อุปกรณ์ด้วยกล่าวชมเชยแสดงความเห็นแบบหยาบคายเหรอคือยังไงวะกล่าวชมเชยแล้วกันนะพูดดีไว้ก่อน นี่อาจจะ โอ้เจ๋งมากเลยครับมันมีเหตุผลจุงเบยนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับเนี่ยนี่ โอเคโอเคถูกต้องด้วย นี่ แล้วแกก็บอกว่าจริงเหรอ ตอนแรกฉันเห็นคุณมองหน้าอกของฉัน และคุณก็เอาแต่พูดจาหวาน พูดหวานใส่ฉัน แล้วเธอก็ถอนหายใจอีกนะครับ อ๋อผมพอเข้าใจอยู่นะแต่อาจจะอ่านทุกข้อไม่ได้ <laughs> โอเค โอเคเราจะไปที่ซากปรักหักพังนั้นใน30นาทีนำอุปกรณ์ ไปให้หมดเอาแบตเบาๆนะไม่ต้องหนักนะนี่โอเค ขณะที่คุณกำลังจะออกจากแคมป์แล้วคุณมุ่งหน้าไปภูเขาคุณบังเอิญเจอชายคนหนึ่งที่ กำลังบันทึกอะไรอยู่นะครับนี่เลยเฮ้เพื่อนโอ้ไม่อยากคุยกับผู้ชายเลยวะใครวะเนี่ย <laughs> นี่คุยกับไอ้คนนี้นะครับ นี่อ๋อมันชื่อเจฟนะครับนี่ที่นี่ เว็บไซต์ชื่ออ๋อค้นหาได้โอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่อยากคุยเว้ยเอ้า อะไรวะเนี่ยมันต้องมาทำอะไรกับเว็บไซต์เนี่ยอ๋อเว็บไซต์ลามกของแก <laughs> เว็บไซต์ที่น่าดึงดูดมากจากไปแล้วพบลอร่าค้นหาเจเน็ตโวต้าค้นหาลอร่า เบี่ยงเบนความสนใจของเจฟแล้วค้นหา เอาอะไรดีวะทุกคนอ่ะลอร่าแล้วกันนะอ่ะ ดูดิ โอ้เราก็จะได้เจอข้อมูลของลอร่าเองครับนี่เธอเป็นนักโบราณคดีอะไรเงี้ย อ๋อ แล้วเธอก็เป็นคนร่ำรวยมากเลยทีเดียวเชียวนะครับโอ้สามารถดูได้หมดเลยเหรอเนี่ยโอเคครับหลังจากนั้น20นาทีต่อมานะครับแล้วก็มาเจอกับลอร่านะครับโอ้โหแน่นสุดๆเลยนั้นเนี่ยโอเคตามแผนนะเราจะเข้าไปที่หลังซากปรักหักพังตรงนั้นมาดูกันโอ้โหดูอะไรวะเนี่ย <laughs> คุณติดตามลาล่าไป ในพื้นที่ที่เสื่อมโทรมในอาคารแห่งนี้มันเป็นเส้นทางที่สูงมาก อ๋อเส้นทางก็คือทางนั้นใช่ไหมโอ้โห วิวดีสุดๆเลย นี่คือสถานที่ที่เหมาะสมที่จะเป็นทางเข้าถ้ำ เราต้องเดินเข้าไปข้างในนะ โอเคแล้วก็เข้าไปในถ้ำแล้วนะตอนนี้นะ ดูว่าข้างในมันมืดสนิท เหลือเชื่อมากๆเลยโอ้โห ฉาก CG มาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย น้ำหยดลงเพดาน นี่ เธอดึงสมุดมาแล้วก็จดด้วยนะครับนี่หลังจากนั้นเธอก็ บันทึกไป 2-3 หน้าอย่างจดจ่อเลยนะครับ เนี่ยนี่การเดินทางของเรานี่มัน ยากสักหน่อยนะเนี่ย นี่เราก็เดินตามเธอไป มี หมอกลางๆอยู่ไกลๆ เราก็มาที่นี่ถึง 20 นาทีแล้ว และเราก็พบกับทางตัน เฮ้ยบ้าจริง มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่เราก็ได้เจอทางตันนะครับ อ๋อ และลาล่านะครับ ก็เดินวนอยู่แถวนี้เนาะเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีวิธีที่ต้องเข้าไปข้างในนี่ มันน่าจะเป็นหินแกะสลักอะไรสักอย่างนะ แล้วเธอก็พยายามแงะมันออกนะครับ นี่ คุณมาหาลาล่าแล้ว อ๋อ ช่วยเธอแงะนั่นเองครับ <laughs> เดี๋ยวก็ไม่ได้นะ หินมันปิดนะครับ หินมันก้อนใหญ่ เอ้า ได้เนี่ย เฮ้ย มีอะไรตรงนี้นะ นี่ไง อย่าบอกนะว่าถล่มออกมาเลย อ๋อ ต้องกดตรงนี้เหรอ ทีละก้อน ไอ้บ้า ได้ไหม <laughs> นี่เราต้องขยับไปทีละก้อนนะเนี่ย นี่ไง อ๋อ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าถ้าตรงนี้เต็มแล้วเธอจะชอบเราหรือเปล่าวะเนี่ย มันเป็นอุโมงค์แห่งความตายหรือความโชคดีกันนะ นี่ไงเธอเข้าไปแล้ว เฮ้ย รอผมด้วยสิครับ มันน่ากลัวเล็กน้อย ไม่มีทางเลือกแล้ว เวลาผ่านไปแล้วก็เดินเข้าไปในอุโมงค์ต่อไป นี่ เดินไปเรื่อยๆนะตอนนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย หลังการงานสร้างเลยทีเดียวเชียว โอ้โห สวยมากนะฉากนี้ คนวาดนี่สุดๆไปแล้วเนี่ย นี่ เธอหลีตาแล้วมองไปไกลๆ มันเป็นสัญญาณที่ดี เหมือนอาจจะเจออะไรบางอย่างก็ได้ ขออภัยที่ขัดจังหวะครับ คุณกำลังมองอะไรอยู่ อ๋อ เธอบอกว่าที่นี่อาจจะเป็นจุดพิชิต สมบัติก็ได้นะ นี่ ถ้าเราทำได้นะ เราจะปลดความลึกลับและความโบราณของสถานที่นี้ได้ นี่ น่าสนใจมากเลยครับ ไปอีกนะ เดี๋ยวลาก็อธิบายไปเรื่อยนะครับ นี่ ชนเผ่าแอซเท็กเหล่านี้เชื่อว่าการ ล่วงประเวณีใกล้กับบรรพบุรุษอะไรสักอย่างนะ <laughs> พวกเขาจะพิธีพิเศษเหรอ อ๋อ พิธี อ๋อ พิธีบวกกันนะครับ โอ้โห แบบหมู่เลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้โห อ๋อ ไปเก็บจีบสาวด้วย กูก็ลืมไป นี่ไง คุณปีนขึ้นบนก้อนหิน ทางมันชันมาก นี่ ลาล่าบอกให้เราช้าๆหน่อยนะครับ นี่เราก็สำรวจอยู่นะครับ โอ้โห สำรวจเห็นอะไรวะเนี่ย ช่างเป็นภาพที่น่าตื่นตามากเลยนะเนี่ย แสงสว่างส่องไปหาเธอ และเธอก็บึ้มสุดๆไปเลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ กูมีลางสังหรณ์ไม่ดีกับตัวนี้ <laughs> อย่าบอกนะว่าการปลดล็อกนี่มันคือการทำไอ้นั่น คุณบ้าช่วย ใช่ มันค่อนข้างแปลกเห็นได้ชัด ว่ามันเป็นหน้าบึ้งคืออะไรวะ เห็นได้ชัดว่าข้างในมันแปลกเหรอ อ๋อ เราสามารถตอบได้2แบบเหรอ คุณคิดว่ามีวิธีเปิดมันไหม ดูเหมือนว่ารูปนี้จะต้องใส่กุญแจอะไรบางอย่างนะ นี่ไง ค้นหาเพื่อหาเบาะแส มันจะเป็นแสงนี่ไง เกมนี้ง่ายดีเนาะ นี่กดตรงนี้ อ๋อ โอเค มีแนวโน้มว่า เราสามารถมองผ่านก้อนหินนี้ได้ มันจะอาจจะมีอะไรบางอย่าง โอเค ผมรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> อ่ะ คุณดันหินรูปสี่เหลี่ยมเข้าไป นี่ไง โอเค โอ้ แล้วหนูบ่นว่า นี่ไง โอเค คุณจะคานเข้าไป ข้างในใช่ไหม โอเค เราจะให้ลอร่าเข้าไปข้างในนะครับ โดยการคานเข้าไป อ๋อ โอเค นี่ไงกำลังคุยกันอยู่ ฉันสับสนมากตอนนี้ เอาเถอะครับ มัน น่าจะเข้าไปได้แล้วนะ อ่ะ โอเคทุกคน ก็คือพระเอกนะครับ มันให้ลอร่ายัดหัวเข้าไปนะครับ ก็โผล่ออกมาแค่ตูดนะครับ <laughs> พระเอกก็เลวมากเลยทีเดียวเชียวนะครับ และในที่สุดลอร่าก็ได้กุญแจมาแล้วนะครับ ไม่ตายเถอะเราได้กุญแจมาแล้วนี่ไง โอ้โห กุญแจประหลัดคิกหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> กุญแจอย่างเกรียนเลยเว้ย โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเข้าไปได้ไหมนะ ลอร่าดันกุญแจอย่างระมัดระวัง นี่ไง คุณพร้อมไหมใช่ นี่ไงเข้าไป โอ้พระเจ้าจอร์จยังมีต่อ เอ้าจบแบบนี้เลยเหรอ อ๋อในเรื่องของเกมนี้จบแค่นี้นะครับทุกคนนะนี่ไง ในบทที่2คุณจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับลอร่ามากขึ้นเขาว่างั้นนะครับ โอเคครับทุกคนเกมน่าจะจบประมาณนี้นะครับ นี่ไงถูกต้องด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเวอร์ชั่นที่1ของเกมหรือว่าบทที่1เนาะของเกมนะครับ เดี๋ยวรอ บทที่2มาเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันต่อนะครับ นี่ฝากดูนี่เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม